มา กินเลย กินกินกิน กินข้าวไข่ต้มเหรอแมวอะไรกินข้าวไข่ต้ม เป็นแมวจรนะจ๊ะ มาขออาศัยอยู่ด้วยตาสองสี กินเลยลูกไม่มีใครมาหรอก แต่ก็ยังไม่ให้จับ ตอนแรกมาผอมมาก กินได้ไหมล่ะ น่าจะเป็นผสมเปอร์เซียแน่นอน กับขาวมณีใช่ไหมฮะตัวผู้ตัวผู้ ข้าวไข่ต้มก็กิน แต่ว่ายังไม่ให้จับนะจ๊ะอยู่มาประมาณ2 เดือนได้แล้วมั้งอยู่บ้านย่าเนาะ เห็นคนกินข้าวก็จะกินมั่ง ถอยกลัวกลัวกินลูกมากินเร็ว มารวยอ่ะชื่อมารวย เห็นคนกินข้าว เฮ้ยแมวกินข้าวไข่ต้ม กินก็เดี๋ยวมดขึ้น แมวกินข้าวไข่ต้ม
เออกินไปกินไปไม่ว่าหรอกกินไป
มานี่ลูก
ข้าวไข่ต้ม ไม่ต้องยุ่งเขานั่งเนาะ เหมือนรู้ล่วงหน้าเนาะ คนโรคจิต หนอนกินหมดแล้วมั้งไอ้ฟ้า
ร้องทำไมอ่ะ ร้องทำไม กินอีกเหรอ ตาสีฟ้าด้วย
กินนิดเดียวนั่นน่ะแมว
แล้วร้องเอาอะไร ฮะ หนูจะเอาอะไร จ๊ะเอ๋ แมว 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 เอาลง YouTube หน่อยนะเออนะนะนะ แมวจรอ่ะหนูเป็นแมวจรที่หลงมาใช่ไหม เจ้าของทิ้งหรือยังไง แต่ว่าหนูมีตาสองสีใช่ไหม แมว แมว ตัวเบิ่มเลย นอนปลอดภัยให้ถ่ายใกล้ๆได้ แมวน่ารัก มารวย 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 เมื่อหนูชื่อมารวยแล้วพรุ่งนี้ก็รวยรวยรวย เป็นแมวจรนะจ๊ะแต่ว่าสายพันธุ์ดีนะเนี่ยขาวมณีผสมเปอร์เซียแน่นอนเพราะว่า ดูขนมันยาวๆแล้วก็ตาสองสี มาเลย มาเลย ตอนแรกมาตอนนู้นถ่ายไว้ไม่ทันเนาะตัวผอมมาก นี่ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยละ ให้กินปลาทูตัวใหญ่ๆกินตัวใหญ่กว่าคนอีก เอาอีกไหมเนี่ยข้าวอ่ะ